มีคนบอกว่าถ้าจะปฏิรูปราชการ จะต้องปฏิรูปหรือเปลี่ยนแปลงภาษาราชการด้วย มีนักปราชญ์บางท่านพูดอย่างนั้นเนี่ย อาจารย์อมรเห็นด้วยไหม
ผมเห็นด้วยแล้วผมเป็นคนผลักดันอยู่มากเหมือนกันนะครับ อย่างสมมุติว่าไปติดต่อทางราชการเนี่ยเขาบอกให้เขียนคำร้อง นะฮะคือคุณเป็นราษฎรเนี่ยคุณต้องร้องมาขอความช่วยเหลือจากรัฐ
คำร้อง
<laughs> ผมบอกเปลี่ยนได้ไหมใบแจ้งความจำนง
ค่ะ
ประชาชนไปหาคุณเนี่ยอยากให้คุณทำอะไรให้บอกฉันต้องการสิ่งเหล่านี้
ใบแจ้งความจำนง
เปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ จนบัดนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ นี่ผมพูดมา30 ปีแล้วเอาคำนี้
คำร้อง
ต้องไปเขียนคำร้อง
เอาคำเดียวก่อน คำเดียวก่อนนะฮะ
ชื่อหน่วยงานเนี่ยมันบอกหรือเปล่าครับเช่นกรมการปกครอง
ชื่ อหน่วยงานก็บอก ใช่
แทนที่ชื่อว่ากรมบริหารบริการประชาชน
ไม่มีฮะ
มันก็บอกถึงว่าบริหารและบริการประชาชนแต่กรมการปกครองมัน
ครับ ไอ้นี่ก็กรมหนึ่งนะฮะแต่หลายๆกรมเนี่ยมันจะมีอะไรหลายอย่างซึ่งหลายอย่างหลายกรมเราพยายามดีไซน์กันเนี่ยท่านคงเป็นเพื่อนผมมาช่วยกันทำจะดีไซน์ให้เป็นคณะกรรมการเพื่อจะได้มีเลขาธิการคอยดูแลข้าราชการประจำแต่นโยบายเนี่ยให้เป็นไปตามที่หลายๆคนจะมาช่วยกันคิดเช่นสำนักผังเมือง ไม่ชอบใจอยู่ไปอยู่ไปขอเป็นกรมผังเมืองซะแล้วอยากมีอธิบดีนะฮะ
แต่กรมผังเมืองเนี่ยเปลี่ยนแล้ว
งาน อย่างนี้เป็นต้นก็ทำงานเป็นทีมไม่เป็นรับคำสั่งจากใครไม่เป็นรับฟังความคิดเห็นจากคนภายนอก
ครับ
ในทางที่ structure หรือว่าในทางที่อะไรมีโครงสร้างที่แน่นอนอะไรลงมายอมไม่ได้เหมือนกัน คือความที่อยากมีอำนาจแล้วก็
ตกลงชื่อมันต้องบอกถึงความมีอำนาจหน่อยๆ
ชื่อต้องบอก ครับ
กรมการปกครองก็มีอำนาจ
ครับอย่างกองราชการส่วนท้องถิ่นคือหน่วยที่ดูงานเทศบาลทั้งหลายเนี่ยหน่วยการปกครองท้องถิ่นเนี่ยผมพูดมานานแล้วขอให้เป็นส่วนจะชื่อว่ากองหรือกรมอะไรก็แล้วแต่ควรที่จริงเราควรจะมีเป็นระดับกรมและกรมพัฒนาราชการส่วนท้องถิ่นกรมส่งเสริมการพัฒนาส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นจะได้ไหมยังไม่ได้จนกระทั่งบัดนี้ก็ยังไม่ได้ก็ยังเป็นแกก็ยังเป็นลูกน้องฉันอยู่ในอยู่ดีน
ครับ
ผมว่าอันนี้มันเป็น
ะครับ
reflect เป็นสิ่งสะท้อนถึงแนวคิด
ลึกๆว่าข้างในคิดอะไร
ครับใช่
แนวคิดว่า
ใช่
ระบบราชการคนในระบบราชการว่าคิดอย่างไร
ครับ
กับคนนอกระบบราชการนะฮะ ซึ่งอันนี้ มันจะเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนพฤติกรรมสำคัญกว่าเปลี่ยน ไอ้คำเรียกชื่อนะฮะถ้าสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้เนี่ยไอ้คำเรียกชื่อเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเองโดยอัตโนมัติ
ครับเรามักจะเจอคำบอกว่า ราชการเนี่ยก็มีหน้าที่ควบคุม
ใช่
ดูแล กำกับ ดำเนินการ
ครับ
คำเหล่านี้จะเป็นคำหลักของการกำหนดอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการ
ไม่ใช่บริการ
จะไม่มีคำบริการอยู่เลยนะครับ ตอนหลังก็เริ่มมีคำประสานงานเข้ามาเริ่มมีการส่งเสริมเข้ามาเริ่มมีคำสนับสนุนเข้ามา เพราะฉะนั้นอันนี้มันไปผูกโยงกับที่ว่าถ้าเราจะปฏิรูประบบราชการเนี่ย สิ่งแรกก่อนจะไปคิดถึงศัพท์ คงต้องมาทบทวน
วิธีคิดใช่ไหมครับ
ถึงเรื่องบทบาท
บทบาท
ค่ะบทบาท
ของระบบราชการในโลกยุคปัจจุบัน ว่า ระบบราชการนั้น ควรจะมีบทบาทอย่างไร